EP 3 หนังสือเสียง สรุปเคล็ดลับ รวยขึ้น 10 เท่า ชีวิตดีขึ้น100 เท่าใน 1 ปี บทที่ 13 กับสิ่งที่ผ่านมา ในชีวิตคนเราผ่านเรื่องราวมากมาย ได้รับอะไรมามากมาย สูญเสียอะไรไปก็มากมาย เป็นเรื่องธรรมดา ความรู้สึกที่ต้องเสียดาย และอยากกลับไปทำในสิ่งที่ผ่านมา ไม่ว่าจะสิ่งนั้นก่อให้เกิดความสุข ความสนุก ได้เล่น ได้ใช้ชีวิตแบบเด็กๆ หรือเพื่อกลับไปแก้สิ่งผิดในสิ่งที่อยากทำ แต่ไม่มีโอกาสหรือไม่กล้าทำในตอนนั้น กว่าเราจะรู้ตัวก็สายเกินไป การที่เรารู้สึกเสียดายกับเรื่องเหล่านั้น มันก็ไม่แปลก แต่เรื่องราวเหล่านั้นบางคนสามารถทำใจยอมรับได้ เข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ทั้งหมดมันเกิดขึ้นไปแล้ว โดยที่มีหรือไม่มีเรา เป็นสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ เพื่อเริ่มต้นใหม่หรือแก้ไขจุดนั้นได้อีก ในขณะที่บางคนก็คิดมากวิตกกังวลกับเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว ไปรื้อฟื้นเอามาพูดเอามาคิด ซึ่งบางเรื่องก็เป็นเรื่องดี สร้างกำลังใจ แต่บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่เป็นทุกข์ ไปขุดคุ้ยขึ้นมาก็ยิ่งเป็นการซ้ำเติมตัวเอง สุดท้ายก็กลายเป็นคนที่ยึดติดอยู่กับอดีต และมองไม่เห็นอนาคตข้างหน้า ทำไมเราถึงชอบยึดติดกับเรื่องราวในอดีต จริงๆแล้วมันทำให้เรามีความสุข นึกถึงที่ไรก็อมยิ้มทุกที รูปเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ ทำให้เรานึกถึงวัยเด็ก เกิดความภูมิใจ เกิดความเศร้า เหนื่อยอ่อน หรืออะไรอีกมากมาย หลากหลายอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต แต่มันก็เป็นอดีตไปแล้ว สิ่งไหนที่ไม่น่าสนใจก็ไม่ต้องไปจดจำมัน อดีตที่ผิดพลาด ก็อย่าไปเก็บเอามันมาให้รกสมอง ความทรงจำที่ไม่ทำให้เรายิ้มอย่างมีความสุขได้ ก็อย่าไปเสียดายมัน ทิ้งมันไปกับกาลเวลา มองหาความทรงจำที่ดี ที่สวยงามขึ้นมาแทน จดจำมันไว้ ใช้ในเวลาที่เราต้องเจอปัญหา รู้สึกท้อแท้ ความทรงจำนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณ แต่อย่างที่บอกไปแล้วว่า อดีตเป็นเพียงความทรงจำ ความสำคัญของมันจะมีมากเพียงไร ก็เป็นเพียงสิ่งที่อยู่ในใจ ในความคิดคำนึง แต่เรื่องราวของพรุ่งนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องสำคัญ พรุ่งนี้คือเรื่องราวที่เราต้องเจอ ต้องเผชิญ อาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่จนเราปรับตัวไม่ทัน หรือเป็นเรื่องเดิมๆที่ธรรมดาที่ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่มันคืออนาคตของเรา เป็นโอกาสที่เราจะเลือกได้ว่าต้องการเจอกับคำว่าพรุ่งนี้หรือไม่ หรืออยากจบเพียงแค่วันนี้ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกทางใดก็ตาม จงอย่าลืมว่าเราไม่มีทางเดินย้อนกลับไปในเส้นทางชีวิตที่ผ่านมาได้ เราจะเลือกทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อปูทางไปสู่อนาคต หรือจมอยู่กับอดีตที่มองไม่เห็นแสงในวันข้างหน้า ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา เมื่ออดีตกลายเป็นความทรงจำบนเส้นทางชีวิต ก็จงทำอนาคตที่เหลือ ให้กลายเป็นความทรงจำที่ดีและมีคุณค่าจนไม่กล้าทิ้งไป บทที่ 14 สิ่งที่ต้องการทำหรือสิ่งที่ต้องการเป็น มีแบบฝึกหัดง่ายๆให้ลองทำกันค่ะ หยิบกระดาษขึ้นมา1แผ่น แบ่งช่องซ้ายขวา ให้ซ้ายเป็นเรื่องที่อยากทำ ขวาเป็นเรื่องที่เราต้องการจะเป็นตอนนี้หรืออนาคต เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ลองเอามาเปรียบเทียบดูว่า สิ่งที่อยากทำและสิ่งที่ต้องการเป็น มันสอดคล้องกันไหม ไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าขัดแย้งกัน เช่น อยากกินพิซซ่า แต่ก็อยากจะเป็นคนหุ่นดี อยากจะออกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ แต่ก็อยากจะออมเงิน อยากนอนอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร แต่ก็อยากจะเป็นคนรวย สิ่งที่คุณอยากจะทำล้วนเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว จะทำตอนนี้ จะทำเมื่อไหร่ก็ไม่เกิดปัญหา ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ ถ้าทำแล้วพอใจก็ทำอีก ต่างกับสิ่งที่คุณต้องการจะเป็น มันสำคัญและยากกว่ามาก มันเป็นเหมือนการตั้งเป้าหมายในอนาคต ว่าคุณจะเดินไปทิศทางใด ต้องเจออะไรที่เป็นอุปสรรคมากน้อยแค่ไหน และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆ หลายคนคงลืมไปแล้วว่า สิ่งที่เราทำจะกลายเป็นสิ่งที่เราเป็น และจะต้องเป็นในเวลาต่อไป บางครั้งสิ่งที่เราต้องการทำมันอาจจะไม่ต้องอยู่บนเส้นทางเดียวกับสิ่งที่เราต้องการเป็น หากมันไม่ขัดแย้งกันจนเกินไป หรือส่งผลเสียต่อตัวเราเองและผู้อื่น หรือแม้กระทั่งกระทบกับเป้าหมายที่วางไว้มากนัก เพราะในชีวิตที่เราเกิดมาเป็นคน เพียงชีวิตเดียว ไม่มีทางรู้เลยว่า อนาคตจะเป็นอย่างไร จะเกิดมาเป็นใครอีกไหม จะเกิดมาอยู่ในครอบครัวใด สภาพใด ดังนั้นการได้ทำในสิ่งที่แปลก และแตกต่างออกไปบ้าง ก็จะเป็นการทำให้มีชีวิตชีวา สนุกสนาน บางครั้งการที่อยู่ถูกที่ถูกทางถูกเวลา มันอาจจะเป็นตัวจุดประกายความฝันใหม่ให้กับเราก็ได้ การยืนอยู่บนทางสายกลางก็เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ตึงจนเกินไป ไม่หย่อนเกินไป บางครั้งก็ให้รางวัลกับความพยายามที่เราประสบความสำเร็จ มอบรางวัลให้กับตัวเองบ้าง อนุญาตให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่อยากทำบ้าง มันอาจจะขัดกับความตั้งใจที่ต้องการ แต่การที่เราทำอะไรมากกว่าหรือนอกเส้นทางที่กำหนดเอาไว้ และสิ่งนั้นไม่ได้ทำร้ายใคร มันก็ไม่ได้ผิดอะไรกับการที่จะให้รางวัลกับตัวเองบ้าง เพราะว่ามันจะทำให้เราเกิดความพยายาม มีจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้น พร้อมที่จะกลับไปเดินทางในเส้นทางที่วางไว้ได้อย่างมั่นคง สิ่งที่เราต้องการจะทำแม้จะเป็นเรื่องใกล้ตัว และเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นในอนาคต ในทางเดียวกัน สิ่งที่เราต้องการจะเป็น มันจะกำหนดเส้นทางของสิ่งที่ต้องการทำด้วยเช่นกัน สิ่งที่ต้องการทำอาจจะไม่ใช่อย่างที่มันเป็น แต่สิ่งที่อยากจะเป็นจะต้องลงมือทำ บทที่ 15 เรียนรู้ในสิ่งที่ต้องการ การเรียนรู้คือสิ่งที่จะช่วยให้ทุกย่างก้าวของการตัดสินใจ เมื่อชีวิตมาถึงทางแยกที่ต้องเลือก เราต้องเรียนรู้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งใดรอได้ สิ่งใดจะต้องไปก่อน มองให้กว้าง มองให้ลึก ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นบทเรียน เรียนรู้ความคิดของคนรอบข้าง จากคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน ยึดหลักของเหตุผลเป็นสำคัญ อย่าลืมให้น้ำหนักกับความต้องการของตัวเอง และตัดสินใจเลือกทางที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับตัวเอง ก้าวเดินออกไปตามเส้นทางนั้น อุปสรรค เป้าหมาย ความพยายาม และความสำเร็จที่เกิดขึ้นระหว่างทาง จะกลายเป็นเข็มทิศชี้ทางที่ถูกต้องให้กับคุณ จงเก็บเอาสิ่งรอบตัว เสียงรอบข้างที่ผ่านเข้ามา เรียนรู้ คัดสรร และจดจำไว้ให้ขึ้นใจ และเส้นทางที่เดินไปจะกลายเป็นหนทางแห่งการเรียนรู้ เพื่อให้เรากลายเป็นสิ่งที่เราต้องการ อย่าลืมว่าสิ่งที่ต้องการหากไม่เรียนรู้ที่จะเอื้อมมือไขว่คว้า หรือดึงมาอยู่ในมือของเรา มันก็จะเป็นเพียงความฝันลอยๆ ที่เราไม่อาจจะกลายเป็นสิ่งนั้นได้เลย บทที่ 16 โอกาสที่มากมายและเท่าเทียม โอกาสเป็นสิ่งที่คนเราเรียกร้องและต้องการมากที่สุดในชีวิต โอกาสเป็นเพียงสิ่งเดียวที่อาจนำทุกสิ่งทุกอย่างมาให้คุณได้มากเท่าที่ต้องการ เช่น โอกาสในการได้ร่วมงานกับบริษัทยักษ์ใหญ่ ทำให้คุณมีชื่อเสียง กลายเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง โอกาสที่ได้แสดงความสามารถให้ใครต่อใครเห็น เพื่อความก้าวหน้าในชีวิต หลายคนคงเคยได้รับโอกาสเหล่านี้ และใช้มันอย่างคุ้มค่า โอกาสเราสามารถสร้างขึ้นมาให้กับตัวเราเองหรือผู้อื่นได้เสมอ ด้วยสิ่งที่เรียกว่า ความตั้งใจ ความอดทน และความพยายาม ถ้าหากเราอยากจะก้าวหน้าในชีวิตการทำงาน แต่ไม่เคยมีโอกาสได้พูดคุย นำเสนอความคิดและความสามารถในการทำงานให้กับผู้บริหารได้เห็น ก็จงอดทน ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายต่อไป พยายามทำอย่างเต็มที่ มันก็จะกลายเป็นผลงานที่ดีที่สุดที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน อย่าย่อท้อ อย่าถอดใจ เมื่อผลงานเป็นที่ยอมรับ ไม่นาน ผู้บริหารของคุณก็จะเห็นและให้โอกาสในสิ่งที่คุณทุ่มเทนั้น นั่นก็คือโอกาสของคุณ การไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เคยพยายาม เพียงแต่มันยังไม่มากพอ แต่การที่ไม่เคยได้รับโอกาสนั้น มันหมายความว่าเราไม่เคยพยายามทำในสิ่งใดเลย บทที่ 17 เลือกได้และได้เลือกดี อำนาจของชีวิต ทุกคนต้องการมีอำนาจบารมี อยากให้ผู้คนทั้งหลายยกย่อง มันเป็นสิ่งล้ำค่า อำนาจที่เราต้องการมันมีหลายแบบหลายแง่มุมให้เราเลือกใช้ บางคนต้องการอำนาจเพื่อต้องการความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน บางคนต้องการอำนาจที่จะสั่งทุกสิ่งทุกอย่างได้ บางคนต้องการอำนาจทางการเงิน ไม่ว่าจะเดินทางไปทางไหนก็ใช้เงินฟาดไปได้ทุกอย่าง หรืออำนาจในการครองใจคนที่ไม่ว่าจะพูดจะขยับไปทางใด คนก็ห้อมล้อม แต่ทั้งหมดมันต่างกันในสิ่งที่ทำและสิ่งที่ได้มา แต่ก็เรียกว่าอำนาจเหมือนกัน บางคนไม่ได้ต้องการอะไรมาก ขอแค่เป็นที่รักก็พอ แต่มีอำนาจอยู่อย่างหนึ่ง ที่ไม่มีใครปฏิเสธ ก็คืออำนาจในการเลือก ทางเลือกที่มีอยู่มากมาย ด้วยเหตุผล อารมณ์ และความจำเป็น เพราะการได้เลือกในทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ มันย่อมหมายถึงการได้มาในสิ่งที่เราต้องการมากเท่าที่จะมากได้ด้วย อำนาจในการเลือกมาจากไหน อำนาจเป็นผลมาจากการทำโอกาสที่ได้รับให้ดี ให้ประสบความสำเร็จ เป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นเองและลงมือจัดการมันอย่างคุ้มค่าที่สุด เมื่อเรามีโอกาสแล้ว ใช้อำนาจแล้ว ใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพ แต่หัวใจสำคัญของโอกาสอาจจะไม่ใช่เงินทอง ความสำเร็จ บ้าน รถคันใหม่หรืออื่นๆ แต่มันเป็นอำนาจที่จะทำให้เราได้เลือกในสิ่งที่เราต้องการ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการต้องสร้างขึ้นมาก่อน คือทำตัวเองให้กลายเป็นทางเลือกที่ทุกคนต้องการ เมื่อทุกคนต้องการเรา สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือเพียงแค่รอผลที่ตัวเองต้องการที่สุดเท่านั้น บทที่ 18 ความสำเร็จที่เราต้องการ เราต้องการอะไรในชีวิต เราต้องการอะไรจากครอบครัว เราต้องการอะไรจากคนรอบข้าง และเราต้องการอะไรจากจุดๆ ทุกคนคงไม่เคยถามคำถามแบบนี้กับตัวเองนัก แต่คำตอบนั้นคงจะมีมานานแล้วก็คือ ต้องการความสุข ความสบาย ต้องการคนรัก ต้องการการยอมรับ และต้องการอื่นๆอีกมากมาย เราต้องการแทบทุกอย่างที่ตามองเห็นและสมองจะนึกคิดได้ ถึงเราจะมีสิ่งที่ต้องการมากมาย ทั้งที่รู้จักพอและไม่รู้จักพอ มันก็เป็นเพียงจุดหมายเดียวที่ทุกคนพยายามที่จะไปให้ถึง นั่นก็คือความสำเร็จ แล้วเคยถามตัวเองไหมว่า ความสำเร็จที่ตัวเองต้องการนั้นคืออะไร ได้เริ่มทำมันหรือยัง ทุกคนอาจจะตอบว่า ก็การงานสิ เงินสิ บ้านสิ การมีครอบครัวที่มีความสุขไม่ลำบากสิ นั่นคือความต้องการ แต่จะมีใครได้รับความสำเร็จในชีวิตที่คาดหวัง จะลงมือทำอย่างไร สมควรที่จะมีและลงมือทำมัน ก็เพราะความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าเรื่องใด มันก็เหมือนกับเส้นชัยของเส้นทางที่จะต้องก้าวเดินไป เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่าและภูมิใจกับมันได้ทุกครั้ง เมื่อเราเกิดมาหน้าที่ของเราก็คือ เรียนและทำงานให้สำเร็จ พอพูดแบบนี้บางคนก็ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองต้องการความสำเร็จในแบบไหน ตรงจุดไหน ยังใช้ความคิดแบบเดิมๆ เดินแบบเดิมๆ เป็นอย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้น เมื่อไม่มีสิ่งที่ต้องทำ เส้นทางชีวิตที่เลือกเดินก็เป็นเส้นทางที่มองไม่เห็นอนาคต เพราะเขาไม่มีจุดหมายที่ต้องการที่จะทำให้สำเร็จนั่นเอง ชีวิตที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็ยังดีกว่าชีวิตที่ไม่เคยมีจุดหมายให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ คนเราถ้าขาดเป้าหมาย ก็ไม่รู้ว่าจะต้องก้าวไปทางใด จึงจะไปถึงที่หมาย เหมือนลมที่พัดผ่านไปเรื่อยๆ ไม่มีทิศทางที่แน่นอน ดังนั้นมันก็ยังไม่สายสำหรับทุกคนที่จะถามตัวเองว่า เป้าหมายและความสำเร็จที่ต้องการในชีวิตคืออะไร ต้องค้นหาให้รู้ให้แน่ใจ อย่าลังเล ว่าจะทำหรือไม่ทำ ห้ามบอกว่า น่าจะ อาจจะ แต่จะต้องเป็นอะไรที่มั่นใจได้มากกว่านี้ เมื่อตั้งเป้าหมายและความสำเร็จไว้ อย่างไรก็ต้องเดินไปด้วยความมั่นคง หากเป้าหมายและความสำเร็จจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง ก็จงอย่าเปลี่ยนแปลงมันบ่อยนัก เพราะมันจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมาย ถ้าเราต้องการเดินผ่านทางแยกแล้วมองไม่เห็นป้ายที่บอกทาง ก็อาจจะต้องถามคนข้างทางดูว่าทางไหนที่เราควรจะเดินไป เมื่อรู้และเข้าใจแล้วก็จงใช้ความคิดของเราเป็นคนตัดสินใจ ว่าต้องการเป็นอย่างไรไปในทิศทางไหน เมื่อมั่นใจก็จงเดินไปตามทางนั้นและพยายามทำให้ดีที่สุด จงทุ่มเทใช้กำลังกายกำลังใจทั้งหมด เพื่อให้ไปถึงจุดที่เรียกว่าความสำเร็จให้ได้ ความสำเร็จที่คุณต้องการคืออะไร ไม่มีใครรู้ นอกจากคุณจะต้องทำมันให้สำเร็จเอง บทที่ 19 ความสำเร็จมีค่าแค่ไหนกัน อาจจะมีคนพูดว่า อ้าว เป้าหมายและความสำเร็จในชีวิต มันก็ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญสิ ไม่งั้นเราจะทำมันมาตั้งแต่ต้นทำไม ใช่ค่ะ ความสำเร็จมันย่อมมีค่าในตัวของมันเองเสมอ จะเห็นมันหรือไม่ก็เป็นเรื่องของแต่ละคน ใครจะทำได้สำเร็จ ผ่านพ้นมันมาได้ก็ย่อมต้องภูมิใจ และปลาบปลื้มกับสิ่งที่ได้รับ ถามว่าสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดกับสิ่งที่คุณต้องการ อันไหนที่คุณทุ่มเทให้กับมันมากกว่ากัน และอันไหนที่จะอยู่กับคุณได้นานที่สุดระหว่างงานที่คุณรักกับงานที่คุณรักมากที่สุด ครอบครัวกับครอบครัวที่อบอุ่น บ้านกับบ้านที่น่าอยู่ คนรักหรือคนรักที่ดีที่เข้าใจ หากต้องเลือก คุณจะเลือกสิ่งไหน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมั่นใจว่าคุณจะยอมแลกสิ่งสำคัญ เพื่อสิ่งที่สำคัญมากกว่า ก็จงอย่าลังเล อย่าเอาแต่ครุ่นคิดว่าจะทำดีไหม จะมีความสุขหรือไม่ จะอยู่กับมันได้นานแค่ไหน จงทำในสิ่งที่คุณมั่นใจ แล้วจะรู้เองว่ามันเป็นอย่างไร ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่คุณทำมันได้สำเร็จ แต่คุณค่าของมันต่างหากที่จะบอกคุณว่าคุณได้ก้าวมาสู่ความสำเร็จอย่างที่ต้องการแล้ว บทที่ 20 งานหนักก็พักหน่อย ทุกคนต้องทำงาน แต่เราเลือกได้ว่าเราจะเป็นคนบ้างาน หรือจะเป็นคนทำงานที่มีความสุข คนทำงานคือคนที่มีชีวิตอยู่ด้วยความพอดีบนพื้นฐานของความสมดุล ในการจัดสรรเวลา แบ่งเวลาทำงานกับการพักผ่อนและสังสรรค์ได้อย่างลงตัว ทำงานด้วยใจที่รักอยากจะทำ ไม่บีบบังคับตัวเอง ไม่ทำให้ตัวเองยุ่งเหยิงตลอดเวลา พักผ่อนตามที่ร่างกายสมควรได้รับ หาเวลาอยู่กับครอบครัว สังสรรค์บ้างตามโอกาส ส่วนคนบ้างานจะมีชีวิตอยู่อย่างเร่งรีบ คาดหวังสูง บีบบังคับตัวเองอยู่ตลอดเวลา มุ่งแต่ความสำเร็จที่ยังมาไม่ถึง กลัวผลที่จะตามมาไม่ได้ดังที่คาดหวัง ต้องร้อนรน คนแบบนี้จะไม่เคยมีความสุข ทุกอย่างที่เห็นที่ทำกลายเป็นงานทั้งสิ้น แม้แต่เวลาที่อยู่กับครอบครัวหาความสุขให้กับตัวเอง ก็คิดอยู่เสมอว่ามันคืองาน มันคือหน้าที่ที่ต้องทำ เพราะฉะนั้นเพื่อนฝูงก็จะหายไปหมด ความสุขในชีวิตส่วนตัวก็คือสิ่งที่หาไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มหายไปจากชีวิต ยกเว้นอย่างเดียวก็คืองาน แล้วคนแบบไหนที่คุณอยากจะเป็น เป็นคนทำงานหรือจะเป็นคนที่บ้างาน อันนี้คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ แรงกายแรงใจของเราไม่เคยหมดไปเพราะความเหนื่อยยาก และมันจะเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวหากเรารู้จักใช้และพักผ่อนดูแลตัวเองอย่างพอดี EP 3 ก็จบลงแล้วนะคะ ยังมีเนื้อหาอีกจำนวนมากค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ มีเนื้อหาที่น่าสนใจอยู่เยอะค่ะ จึงต้องขอแบ่งออกเป็นหลายตอนหน่อยนะคะ ท่านผู้ฟังจะได้ใช้เวลาฟังไม่นานเกินไป ขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจค่ะ เอวาอินสปาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ